ท่านผู้ชมครับมาถึงคู่สามวันนี้นะครับ ไฟแดงก็คือเพชรสุวรรณนะครับมวยหูหนึ่งชัยวัฒน์น้ำเงินเพชรมาลัยนะครับเพชรเจริญวิทย์
เพชรสุวรรณนี่
เกี่ยวเกี่ยววงในเอาเจอแข้งครับ
ดูว่าจังหวะการไล่แขนแล้วก็แทงทำได้ดีเลยนะครับทำให้มวยเข่าอาชีพนะครับเพชรมาลัยนี่ยังปล้ำในเข้าไม่ถึงตัวเลยครับเบียดเข้าไปนี่โดนไล่แขนแล้วก็แทงสู้ตลอดเอาละครับแข้งขวาหมัดขวาศอกต้องมาเป็นชุดเหมือนกันเลยครับเพชรมาลัย
โอ้ศอกเริ่มปีว่อนนะครับศอกเริ่มปีว่อนครับหมัดหนึ่งสองมาครับเพชรสุวรรณแข้งขวาโต้คืนด้วยขวาทันทีทันควัน
โอ้ชนอย่างเดียวเลยนะครับเพชรมาลัยเบียดเข้าไปโอ้ยจังหวะบวกศอกกันนี่เดี๋ยวได้เห็นอะไรดีๆกันแน่คู่นี้ต่างฝ่ายต่างโดนเหมือนกันนะครับเบียดไปเรื่อยเพชรมาลัยเพชรสุวรรณก็มีแข้งขวาออกได้สวยๆนะครับมีหมัดหน้านี่วัดระยะแล้วก็ออกแข้งขวาสวยเพชรมาลัยก็พยายามจะเบียดครับชนอย่างเดียวต้องใช้ความสดสภาพร่างกายเลยครับท้าชนท้าดวลไปเรื่อยครับ
โอ้ศอกหน้าจับตามองมากครับ ใครจะแตกใครจะหล่นก่อนก็เด้ต่างคนต่างสับอีกแล้วทักไม่ได้ครับทักเป็นมาเตะขวาเพชรสุวรรณ
เอาลุ้นเลยนะครับปลายยกปลายยกสามโอ้โหนี่ซัดโอ้ยแม่ กระชากสวยแต่จังหวะไม่ตีไม่ได้โอ้โห นี่นะครับเอา นอกโอ้โห ปักษาแหวกรังแตกไม่แตกแตกไม่แตกเอายางยางแตกเห็นมาห้าร้อยด้วยอัตสินนะเอาเสียบไปเสียบไปเสียบไปน้ำเงินเพชรมาลัยเอาตีอีกเอาตีเสียบอย่างนี้ไม่มีใครว่าขับรถห้ามเสียบนะเอาเอาดันเตะไปเพชรสุวรรณเอาเพชรมาลัยแม่แกหายใจรถต้นคอตีอีกเอาล็อกไว้ล็อกล็อกล็อกเอาเสียบไป เอาเสียบอีกดอกอุ้ยดอกหลังเจอเข้าไปเจอเข้าไป
โอ้โหเพชรมาลัยเอาเจอศอกครับ ชิดในหน่อยพี่ชิดในหน่อยครับเพชรมาลัยพยายามติดในอย่างเดียวครับเตะขวาไปก่อนเจอแข้งขวาขึ้นครับ
เอาละครับดูว่าต้องมีหมัดมีศอกนี่มาเสริมเยอะๆนะครับเพชรสุวรรณวงในนี่ชัดเจนแล้วนะครับว่าแข็งแรงเหลือเกินครับเพชรมาลัยเวลาจับได้นี่กดเข้ามานี่แทงได้เนื้อเนื้อเน้นๆเพชรสุวรรณก็พยายามจะบวกด้วยหมัดด้วยศอกแล้วก็มีแข้งเอาแข้งก็ออกได้ดีได้สวยเหมือนกันแต่ต้องทำให้ต่อเนื่องกว่านี้ครับ
มาอุทัยทัพอาสานี่ประธานดิ่งประธานดิ่งของชมบุรีรีสอร์ทลุ้นสจเปียกอุทัยนี่ไม่ขาดไม่ขาดโอ้โหแล้วเรื่องใจหูสุดสุดสวดสวดเลยแม่เสโบสนะครับจัดอย่างนี้นี่แฟนเติมแฟนชอบเอ้าลุ้นตลอดนะครับน้ำเงินเพชรมาลัยเอ้าชนไปชนไปโอ้โหแรงมากแรงมากแก อัดอย่างเดียวนะครับเอาขวาไปเพชรสุวรรณ
พยายามมีแข้งขวาคอยดักไว้แล้วครับเพชรสุวรรณนะครับเพชรมาลัยก็พยายามติดตัวแต่จังหวะนี้เพชรสุวรรณชิง เสียบก่อนเลยครับ แล้วดูครับพยายามตั้งกำแพงเอาไว้ครับยกสุดท้ายครับ
โอ้ มาตามกันต่อในยกสุดท้ายนะครับสถานการณ์นี้ถือว่าชิงดำเลยนะครับมวยคู่นี้เริ่มจะเบียดตั้งแต่ต้นยกเลยครับเพชรมาลัยจะปล้ำในตีเข่าโอ้โหดูว่าเพชรสุวรรณนี้พยายามจะไล่แขนแล้วออกแข้ง ไม่ยอมให้เพชรมาลัยนี่เบียดปล้ำในเหมือนเดิมแล้วครับเอาเลยครับแข้งขวาเริ่มจะทำงานได้ดีเพชรมาลัยก็มีแข้งขวาโต้ไม่ยอมเสียเปรียบเหมือนกันแล้วครับ
มาเพชรมาลัยโอ้โหแกเตะขวาอย่างเดียวเลยเพชรมาลัยแดงอ้าวเพชรสุวรรณหลุดเหรอเอาดิ ติดอีกติดอีกเพชรมาลัยเข้าใกล้ไปเรื่อยขวาติดเอาหมัดไปเอาแม่โอ้โหแกเข้าใจเลยแกเข้าใจนะก้มรับระเบิดเลยนะโอ้โหไม่โดน
แยกมาก่อนนะครับ เดินเข้าหาครับเพชรสุวรรณ แข้งขวามาครับหลบได้ แข้งขวาเตะเข้าไปครับเพชรสุวรรณมีแข้งขวาเป็นจุดขายครับส่วนเพชรมาลัยขอให้ขึ้นคอได้เถอะ
เพชรมาลัยนี่มาชกในเกมตั้งรับนี่ ดูว่าจะอันตรายเหมือนกันนะครับเพราะว่าเพชรสุวรรณเวลาขยับเข้าไปเนี่ยออกแข้งนี่โอ้โหเสียงเชียร์ดังเหลือเกินเอาเลยครับดูนะครับแต่ยังมีออกแข้งโต้ตลอดนะครับเพชรมาลัย
แม่ เตะเอาเพชรมาลัยนี่อืมคอยตั้งไว้แล้วนะครับน้ำเงินฝ่ายแดงเพชรสุวรรณเอาขวาอ้า สองดอกสองดอกเอาเอาไหมเอาไหมเอาไหมแหมทีมเงินบอกไม่ต้องเข้าอย่างเดียวเลยเอา น้ำเงินนะครับเอกครับ
ก็เป็นเพชรมาลัยเลยครับ เบียดชนะไปแบบสุดมันเลยนะครับเอาชนะคะแนนเพชรสุวรรณไปครับ